บราโวยินดีกับน้องๆที่สามารถเข้าโครงการ Management Trainee ได้อีกหนึ่งท่านค่ะซึ่งต้องบอกว่าเป็นน้องที่ใช้คอร์สเรียนออนไลน์แล้วสามารถไปเข้าโครงการ Management Trainee กลุ่ม ห้าสิบเค บวกได้ แล้วก็ต้องบอกว่าไม่พลิกโผและตอนนี้เขากำลังอยู่อีกหนึ่งโครงการ ห้าสิบเค บวกเช่นเดียวกันกำลังจะ final คิวอยู่ ซึ่งพี่ลักจะบอกว่าจริงๆสำหรับว่าจะเลือกอะไรบ้างพี่ลักคนที่รู้ว่าตัวเองเก่งอยู่แล้ว แต่แค่อยากจะรู้trick ว่าไปอยู่หน้างานต้องทำอะไรบ้างเพื่อสร้างความได้เปรียบก็ใช้เป็นคอร์สเรียนออนไลน์เหมือนน้องคนนี้ ซึ่งก็ต้องบอกว่าก็ไม่พลิกโผเพราะคิดอยู่แล้วว่าน้องเป็นคนเก่งเพราะว่าเคยไปประกวดอะไรบางอย่างแล้วชนะเลิศมาแต่ไม่ได้จะบอกว่าเวลาที่เราจะไปเข้าโครงการ Management Trainee เราจะต้องมองที่ปลายทางว่าอยากจะได้โครงการไหนเรา upskill ตัวเองไปถึงมัน ทีนี้การ upskill มันมีหลายรูปแบบเซตหนังสือเหมาะกับใครบ้างเซตหนังสือเหมาะกับคนที่รู้สึกว่าตัวเองเก่ง หรือว่าจะไปโครงการที่คัดแค่หนึ่งเดือนเช่น Big C วาย เอ็ม ที หรือโครงการ Management Trainee เครือ ซี พี เขาคัดหนึ่งเดือนอ่ะซึ่งพี่เล็กจะบอกว่าถ้าไปแบบนั้นแล้วรู้สึกมั่นใจอยู่แล้วให้ใช้เซตหนังสือก็พอใดๆควรจะหนีติดตัวไปอย่างน้อยคือเซตหนังสือคุณควรจะรู้ความได้เปรียบอยู่บ้างว่า ไปอยู่หน้างานอะไรบ้างนะที่เขาตามหาเราจะได้นำส่งได้ถูกถือว่าสองคือคนที่จะไปกลุ่มโครงการ upper level หรือ ห้าสิบเค บวกบวกกลุ่ม upper level จริงๆพี่ลังนิยามว่าคือจ่ายประมาณ สี่สิบห้าเค เป็นฐาน สี่สิบแปดเค เป็นฐาน ห้าสิบเค เป็นฐาน นี่ก็คือกลุ่ม upper แล้ว ซึ่งจะบอกว่าส่วนใหญ่แล้วจะจ่ายกันประมาณ ห้าสิบเค บวก โดยใครที่เก่งอยู่แล้วอยากรู้trick logic เทคนิคนิดนึงว่าไปอยู่หน้างานควรจะเตรียมอะไรหรอ พี่ลักจะบอกว่าให้เราใช้คอร์สเรียนออนไลน์เหมือนน้องคนนี้ได้เลยนะ ถ้าเราไม่ได้มีปัญหาการสื่อสารอะไรมากมาย พี่ลักแนะนำว่าคอร์สเรียนออนไลน์ใช้ได้เสมอ ในขณะที่หากว่าเราจะไป MT Upper Level เนี่ยอย่างน้อยสุดคือคอร์สเรียนออนไลน์ที่ต้องเตรียม แต่ถ้าเราจะไปโครงการ Upper Level แต่รู้สึกว่าพี่ลักหนูก็ยังไม่ค่อยมั่นใจในการพูด ยังไม่ค่อยมั่นใจว่าจะไปเจอกรรมการจะไปเจอคำถามอะไร หรือว่าไอตัวเราเองรู้สึกว่าอยากที่จะฝึกเยอะๆมากกว่า เพราะว่าคลาสสอนสดเนี่ย five day seven day ทำให้เราได้ฝึกตั้งแต่การสอบจนไปถึงการสัมภาษณ์ เราจะได้ฝึกทำสอบเรื่องของการฝึกภาวะผู้นำต้องใช้อะไรนำส่งอะไรบ้างในงานกลุ่มงานเดี่ยว ฝึกเรื่องของ storytelling ค่ะ ฝึกพูดคุยถามตอบ ซึ่งอยู่หน้างานคนที่มีไหวพริบที่ดี คือคนที่สามารถ deliver นำส่งสิ่งที่กรรมการต้องการแล้วนำส่งให้เขาเนี่ยตรงตามเวลา และอะไรอยู่ในสิ่งที่เขาต้องการพอดีเลยมันคือต้องเหมาะต้องสมอ่ะมันไม่ได้จะบอกว่าใครที่จะไปแล้วเห็นว่าตัวเองกำลังขาดสิ่งนี้อยู่ แนะนำให้ upskill จากรอบสอนสด หรือบางคนเป็นคนที่เวลาทำอะไรเป็นคนที่ต้องการให้เรื่องนั้นมันจบลงคือเหมือนขว้างงูต้องขว้างให้พ้นคอ คนเหล่านั้นจะกลับมาหาพี่ลักด้วยคำบอกพี่ลักผมตัดสินใจมาสมัครคอร์สหนูตัดสินใจมาสมัครคอร์สเพราะว่าอะไร เขาเป็นคนที่วางแผนด้วยความสำเร็จอยู่เสมอนะใครที่ขี้เกียจไปล้มลุกคลุกคลานบ่อยๆอยากจะไปรู้เลยว่าจะเจออะไรก็ให้เรียนจากสอนสดเพราะคุณจะได้ฝึกเยอะแน่ๆการฝึกมันช่วยทำให้เราไม่ตื่นเต้นไม่ประหม่าไม่โลกไม่ตกใจ ตอนไปอยู่หน้างานเราจะ eye contact แล้วคุยกับกรรมการ แล้วเรารู้สึกไม่ได้เกร็งมากเพราะว่าอะไร เพราะว่าเรารู้ว่ากรรมการกำลังดูตามหาอะไร และเราได้ฝึกมาเยอะแล้ว นั่นแหละคือสิ่งที่แตกต่างกัน ซึ่งน้องๆในคอร์สบางคนบอกพี่ลักว่าพี่ลักสอนยากกว่าตอนที่เราไปเจอหน้างานด้วยซ้ำเพราะว่าอะไร พี่ลักษณ์จะให้พวกเราพูดคุยถามตอบแล้วให้เวลาทำทันที ไม่ว่าจะเป็นการทำเคส หรือการทำ เอ ไอ interview พี่ลักษณ์จะให้เวลาพวกเราแค่ครึ่งเดียวนะของสิ่งที่ไปอยู่หน้างานแปลว่าหน้างานถ้าวิเคราะห์เคสใช้เวลา สี่สิบห้า นาทีอยู่กับพี่ลักษณ์คุณได้ใช้เวลาแค่ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีเท่านั้นนะพี่ลักษณ์จะให้เวลาสั้นกว่าเพื่อที่ว่าหากว่าเราทำเคสพวกนี้ได้ ตอนไปอยู่หน้างานจริงอ่ะเราจะรับมือมันได้อยู่ดี เพราะตอนที่ฝึกเราเคยฝึกสั้นกว่าคนอื่นถึงสองเท่าสามเท่าอ่ะมันจะไม่เก่งมันจะไม่มีไหวพริบดีได้ยังไงเพราะพี่ลักษณ์จะบอกว่าใครที่อยากจะเตรียมความพร้อมแบบ all in ก็แนะนำให้เรียน seven day อย่างเดือนนี้ ไอเดือนพฤษภาคมจริงๆ ตอนนี้มีคนที่สำเร็จจาก Academy ไปทั้งหมด เจ็ด ท่าน หนึ่ง ท่านในนั้นเป็นคนที่สอบเลื่อนชั้นเลื่อนตำแหน่งเนาะนอกนั้น หก ท่านเป็น Management Trainee ทั้งหมด หก ท่าน Management Trainee ทั้งหมดค่ะมี ห้า คนที่เป็นกลุ่มที่เข้าโครงการ Management Trainee Upper Level ได้ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วนะคือนักเรียนคลาสสอนสด seven Day นะมีอะไรบ้างเคสที่ หนึ่ง เป็นเคสพี่ลักษณ์กำลังไล่ว่ามีเคสไหนบ้างนะเคสที่ หนึ่ง เป็นเคสที่น้องๆ สามารถเข้าโครงการ Management Trainee กลุ่ม Upper Level ได้ ซึ่งเป็นนักเรียน seven Day Private ซึ่งน้องเขาซื้อที่เป็นคอร์สเรียนออนไลน์ไปก่อน เสร็จปุ๊บแบบสิ่งที่เขาทำคืออะไร เขาบอกพี่ลักษณ์หนูอยากที่จะมาเรียนสอนสด หลังจากทำหลังจากที่เขาใช้Combo Set แล้วเขายังไม่ได้ไป เอ็ม ที เลยนะ เขาบอกพี่ลักษณ์หนูขอเอาอีกหนูขอมาเรียนสอนสดแล้วกัน คือน้องเขาซื้อไปสองคลาสอ่ะ ซึ่งพี่ลักษณ์จะบอกว่าก็ไม่แปลกเลยไม่พลิกโผเลย ซึ่งตอนที่ประเมินตอนที่ออกไปจากคลาสเนี่ยพี่ลักษณ์ก็รู้อยู่แล้วว่าเขาจะเข้า เอ็ม ที ได้อยู่แล้ว ซึ่งก็บอกว่าไม่พลิกโผนะก็เข้าได้เป็นกลุ่ม upper level นะ อันที่สองค่ะคนคนที่ได้คนที่สองเป็นคนที่ใช้เซตหนังสือ ซึ่งตอนที่เขาซื้อไปเขาใช้เซตหนังสือนะเขาบอกพี่ลักษณ์ว่าพี่ลักษณ์ผมตื่นเต้นมากๆ ที่จะได้อ่านหนังสือของพี่ลักษณ์คือมีการพิมพ์มาบอกพี่ลักษณ์ด้วยซึ่งพี่ลักษณ์ให้คำแนะนำเขาฟรีตลอด journey ของการไปของเขานะคือคำแนะนำปรึกษาเนี่ยใครอยากจะปรึกษาเข้าโครงการ Management Trainee ปรึกษาได้ฟรี แต่คุณภาพของคำตอบจะขึ้นอยู่กับคุณภาพของคำถาม บางคนถามพี่ลักษณ์มาสั้นมาก หรือบางคนถามแบบไม่ให้เกียรติพี่ลักษณ์ก็จะไม่ค่อยได้ยินดีนะที่จะตอบพวกเรายาวๆแต่ใครที่ถามแบบ curious เรียนรู้ให้เกียรติผู้ที่ตอบพี่ลักษณ์จะตอบเขาไปยาวๆ แล้วก็ปรึกษาพวกเรา สอง เดือน สาม เดือนให้คำปรึกษาฟรีด้วยซ้ำซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือน้องคนนี้นะเขาเป็นน้องผู้ชายที่คือเคารพแล้วก็เรียกได้ว่าใช้คำพูดที่สุภาพมากๆนะแล้วก็พี่ลักษณ์ให้คำปรึกษาเขาตลอดว่าไปที่นั่นที่นี่ควรเตรียมอะไรได้บ้างเนาะแล้วท้ายที่สุดเขาสามารถไปเข้าโครงการกลุ่ม upper level ได้จากเซตหนังสือนะและนะคะไม่ว่าจะเป็นอันที่ หนึ่ง อันที่ สอง ใช้ภาษาอังกฤษในการคัดเลือกโอเคไหมใช้ภาษาอังกฤษในการคัดเลือกนะโครงการที่ สาม ค่ะ เป็นคนที่เข้าโครงการ upper level ได้เป็นคนที่ สาม เป็นนักเรียน seven day seven Day Exclusive บอกแล้วว่าของมันเจ๋งจริงโอเคไหม seven Day เพิ่งจะคลอดมาเมื่อปลายปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วคนที่เรียนเห็นผลสำเร็จตอนปลายปี สองพันยี่สิบ มันเยอะมากนะ มีแต่เข้าโครงการ Upper Level ยากๆได้ พอปีนี้พี่ลักษณ์จะบอกว่าเนี่ยผลลัพธ์ seven Day มันเริ่มออกมาทยอยออกมาเรื่อยๆนะ คนที่ สาม ก็เข้าโครงการ เอ็ม ที Upper Level ได้ ซึ่งก็เรียน seven Day แล้วก็สุดท้ายท้ายที่สุดเนี่ยคือพอได้แล้วหนึ่งโครงการคุณแม่เขาบอกว่าอยากให้ไปลองอีกโครงการหนึ่งซึ่งโครงการนั้นเนี่ยกำลัง final interview อยู่เหมือนกันนะก็เป็นโครงการที่ สอง ที่เขาจะต้องไป เพราะฉะนั้นพี่ลักษณ์จะบอกว่าคือสุดท้ายแล้วจริงๆก็แล้วแต่เขาจะเลือกเนาะเพราะทั้งสองโครงการ ห้าสิบเค บวกหมดเลยนะ ไปต่อโครงการที่ สี่ ค่ะ คนที่เข้าอ่ะคนที่ สี่ ที่เข้า เอ็ม ที ได้ก็เป็น seven Day Seven Day Exclusive อีกเช่นเดียวกันค่ะ เป็นน้องที่เข้าโครงการบออินเตอร์ได้นะ ซึ่งก็ต้องบอกว่าแต่ละคนเนี่ยเห็นไหมว่า Seven Day เนี่ยผลลัพธ์มันเริ่มมาเยอะมาก คนที่ ห้า เป็นน้องที่ใช้เซตหนังสืออ่ะกลับมาที่เซตหนังสือ เป็นน้องที่ใช้เซตหนังสือไปเข้าโครงการ Management Trainee ซึ่งน้องเขาทักมาขอบคุณพี่ลักษณ์เลยว่าก่อนที่จะไป final ขอมาขอพรด้วยหนูขอบคุณพี่ลักษณ์มากหนังสือพี่ลักษณ์ดีมาก แล้วเขาสามารถเอาไปใช้ในการเข้าตอนนี้หนูถึงรอบ final แล้วค่ะ แล้วตอนนี้หนูขอพรแล้วก็ขอคำแนะนำเพิ่มเติมจากพี่ลักษณ์ได้ไหมคะ ซึ่งพี่ลักษณ์ก็ให้คำแนะนำเขากลับกลับไป แล้วท้ายที่สุดเขาก็มาแจ้งพี่ลักษณ์พี่ลักษณ์หนูเข้า MT ได้แล้วหนูขอบคุณนะพี่ลักษณ์มากๆ ซึ่งก็ไม่พลิกโผเนาะเพราะว่าอะไร เพราะว่าคือถ้าใช้เส้นหนังสือแล้วไปได้ถึงรอบ final แล้วเป็นกลุ่มโครงการ upper level ด้วยเนี่ยแปลว่าจริงๆเขามีของอยู่แล้วเขาเลือก tool ได้ถูกนะ คุณจะเลือก tool ยังไงบ้างเซตหนังสือคอร์สเรียนออนไลน์หรือว่าคลาสสอนสดคุณต้องประเมินตัวเอง หรือขึ้นอยู่กับว่าเราอ่ะอยากจะลงทุนกับตัวเองมากน้อยแค่ไหนเพราะบางคนไม่เอาอ่ะคือบางคนก็เก่งนะแต่บอกไม่เอาหนูจะเรียนสอนสดเท่านั้น อันนี้พี่ลักษณ์สู่หกคนแบบนี้นะแต่ว่าที่ผ่านมาเขาเป็นคนที่เคยเรียนเรียนรู้ตลอดเวลา เวลาที่จะทำอะไรเขาขอทำให้เต็มที่ เขาก็เลยมาเรียนคอร์สออนเอ้ยไม่ไม่ได้เรียนคอร์สออนไลน์มาเรียนคลาสสอนสดเลยตั้งแต่แรกทักมาสองคำบอกว่าขอสมัครคลาสพี่ลักษณ์คือคนที่พร้อมจะสำเร็จอะวิวเขาจะเป็นแบบนี้เลยทุกคนอะมาถึงคนสุดท้ายคนที่ เจ็ด ค่ะล่าสุดเลยเป็นคนที่ใช้คอร์สเรียนออนไลน์แล้วก็เข้าโครงการ upper level ได้ได้ แล้วก็ ตอนนี้โครงการที่ สองกำลังรอ final กันอยู่ ก็จะบอกว่าก็แล้วแต่เขานะว่าจะเลือกโครงการไหน เพราะว่าคนที่เก่งอ่ะจะเป็นคนเลือกได้ ใครที่เก่งเตรียมตัวเองไว้พร้อมแล้วคุณจะเป็นผู้เลือกนะ คุณไม่ใช่ผู้ถูกเลือกนะ เวลาไปสัมภาษณ์โครงการ management ทีนี้ถ้าใครที่เป็นคนเก่งเก่งจริงนะ เราเป็น conductor นะ ไม่ใช่กรรมการ กรรมการไม่ใช่คนที่ control เรา แต่เราเป็นคน control กรรมการ เพราะ กรรมการก็ถามเราจากสิ่งที่เราตอบ เราจะ control ให้กรรมการถามเราไปทิศทางไหนขึ้นอยู่กับว่าคุณน่ะตอบอะไรเข้าไป เพราะมันใครที่เรียนในคอร์สออนไลน์เขาจะรู้สิ่งนี้นะ วันที่ เจ็ด ที่เราโลเอสเป็นการสัมภาษณ์ ไม่ว่าคุณจะตอบอะไรมาพี่ลักษณ์จะถามเรากลับไปทำไมพี่ลักษณ์ถึงรู้พวกนี้พี่ลักษณ์พี่ลักษณ์ก็เคยเป็นหนึ่งในกรรมการที่พี่ลักษณ์จะบอกว่าก่อนหน้าที่พี่ลักษณ์จะออกมาทำสิ่งนี้พี่ลักษณ์เป็นโค้ชบริหารสายงานค่ะ แล้วพี่ลักษณ์ต้องคัดเลือกน้องๆเนี่ยเพื่ออะไรเป็นน้อง talent เหมือนกันค่ะ ขององค์กร ต้องสัมภาษณ์ทุกเดือนเดือนละห้าคนสิบคนก็แล้วแต่ ซึ่งก็จะบอกว่ารู้ค่ะว่ากำลังจะเจออะไรที่สำคัญ ถ้าเป็น management วันนี้พี่ลักษณ์เป็น MT รุ่นพี่พี่ลักษณ์เป็น MT รุ่นพี่ไว้ตั้งแต่ สิบ ปีที่แล้วนะเข้าได้จริงๆคือ สาม โครงการแต่พี่ลักษณ์ไปใช้ชีวิตแค่ สอง โครงการเท่านั้นก็จะบอกว่านั่นคือเหตุผลว่าทำไมพี่ลักษณ์ถึงรู้ แล้วพี่ลักษณ์ก็ผ่านการเป็นเขาพี่ลักษณ์จะบอกว่าตอนทำที่พี่ลักษณ์ทำอ่ะทั้งหมดอ่ะพี่ลักษณ์ชอบงานหน้าบ้านจริตพวกเราต้องเลือกนะชอบงานหน้าบ้านหรือหลังบ้าน หน้าบ้านจะต้องเจอคนเยอะเจอลูกค้าเยอะหลังบ้านทำงานใช้หัว ซึ่งพี่ลักษณ์จะบอกพี่ลักษณ์ก็เคยเป็นทั้งสองฝั่งนั่นแหละแต่จะบอกว่างานหน้าบ้านเนี่ยสนุกกว่ามาก แต่งานหลังบ้านมันคืองานวางแผนกลยุทธ์นะมันสนุกคนรูปแบบคนละรูปแบบ งานหน้าบ้านต้องไปเจอลูกค้าแบบตัวต่อตัว แต่งานหลังบ้านเนี่ยอย่างพี่ลักษณ์ทำบริหารสายงานขายเวลาคุยประชุมกับคุณทีประชุมเป็นร้อยคนอ่ะแล้วเราต้องเป็นคนที่เป็นคน conduct ตรงนั้นอ่ะแล้วพี่ลักษณ์จะบอกว่าเช่นเดียวกันเลยพี่ลักษณ์เข้าใจว่าเรากำลังเจอกับอะไรนี่คือเหตุผลว่าทำไม คอร์ส seven day มันถึง effective มันถึงได้ผล เพราะพี่กำลังทำให้พวกเราเข้าโครงการ management trainee จากความสามารถของพวกเรา พี่ลักไม่ได้ทำอะไรเยอะ พี่ลักแค่เกาสิ่งที่เรามีอยู่แล้ว แล้วทำให้มันสามารถนำส่งไปได้ตรงใจกรรมการแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นใครที่อยากที่จะ all in แบบนี้แนะนำว่ามาเรียน seven day เถอะนะคะ แล้วก็ตอนนี้วันนี้เพิ่งจะวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาพี่ลักเชื่อว่าเดี๋ยวมี สาม โครงการกำลังจะ final หนึ่งก็คือโครงการ Management Trainee ของ True Next Gen สอง Management Trainee ของ ยู เอ็ม ซี สาม Management Trainee ของ Tok Tok Graduate Program พี่ลักจะบอกว่า สาม โครงการนี้แล้วก็ สี่ นะ โอ เอ็ม ที อาร์ เอ็ม ที สี่ โครงการนี้ค่ะกำลัง Final Interview กันอยู่ แล้วก็แน่นอนว่าจะคลอดคนที่สำเร็จมาอีกเยอะมาก แล้วก็คิดว่าเดือนนี้ไม่พลิกโผนะคงจะเข้าไปได้เกิน สิบ คน แล้วก็คงจะเกิน ยี่สิบ คนแล้ว นับตั้งแต่เดือนมกราจนถึงตอนนี้ที่มีน้องๆในคลาสใน Academy เนี่ยสำเร็จจากการเข้าโครงการ Management Trainee เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่แล้วตอนนี้ seven day นะ success แล้วพี่รักรับมาเยอะนะ เดือนหนึ่งรับสอน seven day อ่ะจริงๆ ห้าถึงสิบ คน เมื่อก่อนรับ สิบ ตอนนี้ไม่ถึงนะ คือพี่รักรู้สึกว่าร่างกายอาจจะไม่ไหว ลดการสอนลงมาจริงๆอยากจะสอนแค่ ห้า คนเท่านั้นนะ ซึ่งตอนนี้ในเดือนเดือนนี้มันเต็มแล้ว เดือนหน้าเนี่ยมีนักเรียนมารออยู่ สอง คน ซึ่งก็บอกว่าใครที่พร้อมจะ all in แบบนี้จริงๆ พี่รักขอแค่จริงๆนะ ถ้าเป็น seven day ขอแค่ สาม คนที่เหลือ five day หรือ one day final interview ก็ได้ ใครที่สามารถที่จะบอกว่าหนูอยากที่จะเคยเรียนรู้พี่รักอยากที่จะ upskill แบบเต็มรูปแบบเอามาเจอกันในคลาสตอนนี้มันมี special price อยู่จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนะพี่รักจะบอกว่าถ้าใครคิดว่าจะเข้า เอ็ม ที อยู่แล้วแน่ๆ โครงการ Upper Level อย่าลืมที่จะมา upskill ตัวเองแบบไหนก็แล้วแต่ว่าเรากำลังเห็นตัวเองเป็นยังไงล่ะประเมินตัวเอง ส่วนใครคิดว่าพี่รักไม่เอาหนูจะ all in เลยก็เรียน seven day ปรึกษาเข้าโครงการ เอ็ม ที ค่ะปรึกษาได้ฟรีที่หน้าโปรไฟล์กด Linktree แล้วกดที่ติดต่อเรา เอ็ม ที เข้าไม่ยากคุณแค่ต้องรู้เทคนิค ย้ำอีกรอบหนึ่ง ห้าสิบ เค มันไม่ยากเลย เราต้องรู้เทคนิค ต่อให้เราจบอินเตอร์จบต่างประเทศมาก็แล้วแต่แต่เราไม่รู้เทคนิค ไปนำส่งหน้างานนำส่งไม่ถูกสิ่งที่เขาต้องการ เราก็เข้าไม่ได้อยู่ดีนะ ถ้าเราไม่ upskill และเตรียมตัวเองให้พร้อม เราจะได้แต่อยากแล้วยืนดูชีวิตที่อยากได้ในชีวิตคนอื่น แต่ถ้าเราเตรียมตัวเองไว้พร้อมแล้ว เราจะเป็น conductor เราจะเป็นคนที่อยากแล้วฉันก็ได้มันมา แล้วทำให้เราอ่ะเป็นคนที่เป็น role model ให้คนอื่นๆ เพราะฉะนั้นอยากจะเป็นคนไหนเราต้องเลือกเอง วันนี้ขอบคุณทุกคนและสวัสดีค่ะ